เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ
อุ เทริยากิ
เทริยากิหนึ่ง ก็กัด
คุณแม่คะ วันนี้คุณแม่จะทำอะไรให้พวกเรากินคะ
อ๋อวันนี้แม่ก็จะมาทำไก่เทริยากินะคะ ให้เด็กๆได้กินแบบเมนูบ้านๆง่ายๆเนาะเด็กๆชอบเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็มีไก่ ไก่นี่ก็คือไก่ตรงสะโพกนะคะ เราก็เอาเลาะกระดูกออกแล้วเราก็มาหั่น มาหั่น บ้างน้อยๆเนี่ยเฮ้อมันในเนี่ยแล้วเราก็ มีต้นหอมต้นหอมนี่เราก็จะโรยครั้งสุดท้ายนะคะคือถ้าเสร็จเราก็จะโรยหอมแล้วก็จะมีแป้งแป้งนี่ก็คือแป้งอเนกประสงค์ใช้แป้งอะไรก็ได้อันนี้เราใช้แป้งข้าวโพดนะคะ เราก็จะมาใส่ พริกไทยดำเนาะใส่ไปในนี้ อันนี้เราก็เอาพริกไทยดำนะคะ โรยลงไปเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ
อุ
นะคะ แบบนี้เพราะว่าเราจะไปทอดให้มันหนังให้มันกรอบนะคะ กรอบให้อันนี้
ชุบทุกชิ้นเลยนะคะ
ทุกชิ้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาไก่ที่เราชุบแป้งแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะไปตั้งกระทะแล้วก็ทำการทอดกันเลยค่ะวันนี้เราก็ใช้เตาหลัวนะคะเตาฟืนเราก็จะใช้ เอ่อไม้ที่มันเป็นถ่านเราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวให้กระทะร้อนสักหน่อยนะคะแล้วเราก็จะทำการทอด
มัน
อันนี้เราก็จะใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เลยเดี๋ยวมันจะไหม้ติด ติดไอ้นี่เพราะว่าอ้ายอะซื้อกระทะเชฟร่อนให้แต่อันนี้มันร่อนไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เราก็ใส่เอาไฟอ่อนๆนะคะเอาไฟออก
ว้าว
เราก็ใส่ลงไปจัดเรียงแล้วนะคะ อืมเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะไหม้นะคะ
น่ากินมาก รอไปก่อนนะคะ รอจนไก่สุกค่ะ กลับไปกลับมา
ตอนนี้เราก็มาดูดูไก่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมานี่แล้วเพราะว่ามันเริ่มเหลืองแต่ให้เหลืองกว่านี้นะคะให้หนังกรอบ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะเหมือนกับเราอบไก่นั่นแหละอ่าโอเค ตอนนี้ไก่เราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำมาราดกันนะคะเพื่อให้มันงวดเนาะตอนนี้ไก่ก็โอเคละสุกละหนังก็โอเค กรอบน้อยๆเพราะว่ากับแป้งเนาะเดี๋ยวเราไปดูน้ำยำเลยน้ำราดเลยค่ะอันนี้ก็คือซอส
เทริยากิ
เทริยากิหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็มิรินใส่มิรินลงไป หนึ่งหนึ่งเหรอคะเพราะว่ามันหวานเนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทราย
ค่ะหนึ่ง
ลงไปสักหนึ่งช้อน นะใส่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันเพราะว่ามิรินก็หวานแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาใส่ซอสน้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเอาพูนๆโอเค โอเคแล้วเราก็คน ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำเนี่ยนะคะ มาราดลงไปนะคะ
โอ้โอ้โอ้
พอเราก็จะมาพลิกแล้วก็พอมันน้ำมันแห้งงวดแล้วเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ
รอไปก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็เออเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็กะให้ไก่มันซึมเข้าเนื้อนะคะ เอ้ยน้ำมันซึมเข้าเนื้อไก่เนาะน้ำเทริยากิ น้ำซอสอ่ะ
น่ากินมากค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะเรามาดูหน้าตาไก่เทริยากิกันนะคะ ว่าน่ากินไหมคะ
ว้าว น่ากินมาก ๆ เลยค่ะ
เราไปกินกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณพี่ป้านาอาที่ช่วยกดติดตาม และส่งกำลังใจให้ช่องของหนู หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ